เวลาเราทำธุระเสร็จปุ๊บเขาจะล้างตัวเองก่อนหนึ่งรอบ หลังฉีดเขาก็จะล้างตัวเองก่อนอีกหนึ่งรอบ
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งจริงๆสายฉีดชำระที่เราใช้มือเรายังไม่ล้างขนาดนี้เลยเนาะจริง
ใช่
ถ้าเราคิดถึงแบบพวกฝารองนั่งสุขภัณฑ์อัตโนมัติอะไรพวกนี้คือเราก็ต้องคิดถึง TOTO อะเพราะว่าบริษัทเขาแบบโอ้เป็น100 ปีแล้วอะแล้ว
ร้อยกว่าปีแล้ว
WASHLET เนี่ยก็คือต้องเขาอะก็ต้อง TOTO จริงๆอะ
ใช่เป็น leader เรื่องนี้เลยฝารองนั่งเนี่ยเขาใช้แบบเซ็นเซอร์ทำความอุ่นนั่งปุ๊บอุ่นก้นสบายใจได้เวลาทำธุระก็มีระบบฟอกอากาศอีกไม่ต้องกังวลว่าแบบระหว่างนั่งเนี่ยกลิ่นมารบกวนระหว่างที่เราทำธุระอยู่เวลาเราทำธุระเสร็จปุ๊บเรากดก้านฉีดออกมาเนี่ยเขาจะล้างตัวเองก่อนหนึ่งรอบ หลังฉีดเขาก็จะล้างตัวเองก่อนอีกหนึ่งรอบก่อนที่เก็บกลับเข้าไป
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งจริงๆสายฉีดชำระที่เราใช้มือเรายังไม่ล้างขนาดนี้เลยเนาะจริง
ใช่
ไม่เปลืองไฟครับประหยัดไฟประหยัดน้ำเนาะแล้วก็ใช้น้ำน้อยมากๆและที่สำคัญเนี่ยผมว่า มันประหยัดเวลาในการทำความสะอาดห้องน้ำเราเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลย
ถ้าเกิดใครสนใจสุขภัณฑ์ดีๆแบบนี้ก็สามารถเข้าไปชมสินค้าจริงได้ที่ TOTO Technical Center Bangkok นะคะทุกคนไปลองเล่นที่โชว์รูมเขาได้เลย